เรามาดูกันที่ภาพรวมของการประชุมเหลียงฮุยเมื่อวานนะครับ สิ่งที่อยากจะสรุปให้ฟังคือหนึ่งนะครับสีจิ้นผิงย้ำแล้วนะครับ ย้ำเลยว่าปีนี้จีน คุณต้องฟังธีมของจีนให้ดีว่าจีนเนี่ยปีนี้เขาเล่นอะไรนะครับ จีนปรากฏว่าผิดคาดเหมือนกันนะ ไม่เน้นเศรษฐกิจนะ เศรษฐกิจเนี่ยก็เน้นแต่ว่าเน้นน้อยหน่อยนะครับ กลายเป็นเน้นอะไรครับ ไปเน้นเรื่องของ security นะครับ regime security ความมั่นคงนะฮะความมั่นคงของประเทศและความมั่นคงของเศรษฐกิจนะฮะ ไปเน้นเรื่องนั้นแทนนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โดนโจมตีเยอะนะครับ โดนอเมริกาขึ้นภาษี โดนนู่นนงนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องเน้นเรื่องกลาโหม เน้นเรื่องความมั่นคงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ โดยที่เมื่อวานเนี่ยหลักๆเท่าที่ผมฟังเนี่ยก็จะให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจน้อยหน่อยนะครับ ไม่ได้มีการพูดรายละเอียดลงไปเยอะนะครับ แต่ว่าความมั่นคงนี้พูดค่อนข้างเยอะเลย เยอะพอสมควรนะ อันนี้ก็คงจะมีงบเยอะมากๆนะวิ่งไปตรงนั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการประชุมครั้งนี้ครับ โดยธรรมเนียมนะการประชุมเหลียงฮุยเนี่ย เบอร์สองของประเทศคือนายกรัฐมนตรีนะฮะหลี่เฉียงเนี่ยจะต้องออกมาแถลงการทุกครั้ง เวลาประชุมเสร็จต้องออกมาแถลงการนะมาพูดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นนะฮะปรากฏว่าเมื่อวานก็ไม่ออกมาแถลงการนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่หลี่เฉียงไม่ออก ปีนี้ครับหลี่เฉียงก็ไม่ออกอีกนะครับดูเหมือนจะยึดธรรมเนียมนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะการการประชุมเหลียงฮุยต่อไปนี้คิดว่าเบอร์สองคงไม่ได้ออกแล้ว คือเปลี่ยนธรรมเนียมว่างั้นเถอะธรรมเนียมเก่ายกเลิกนะครับท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับว่าไม่ออกมันจะดีเลอไม่ออกนี่มันจะแสดงถึงความโปร่งใสอะไรไหมความโปร่งใสไม่มีนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะนี่คือสิ่งที่โดนวิพากษ์วิจารณ์แต่การเน้นเศรษฐกิจเนี่ยก็มีนะครับโดยที่เมื่อวานเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วว่าเป้าหมาย จี ดี พี ของประเทศครับยังอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับสถานการณ์แบบนี้ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับจีนประกาศสูงไว้ก่อนแล้วก็ต้องพยายามทำให้ได้นะครับอ่ะก็ลองดูแล้วกันว่าสถานการณ์แบบนี้จะทำไหวไหมนะฮะนอกเหนือจากนี้นะครับเรื่อง จี ดี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังมีการประกาศตั้งเป้านะตั้งเป้าขาดดุลงบอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายว่าเราจะเอา สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปช่วยเหลือ อุตสาหกรรมต่างๆนะครับแล้วก็จะช่วยให้มันมากขึ้นด้วยก็จะกระตุ้นเรื่อง ไอ ที เรื่อง เอ ไอ DeepSeek อะไรพวกนั้นแหละนะครับก็อย่างที่เราทราบๆกันนะครับนั่นหมายความว่าปีนี้นะครับจะมีเงินเงินจากรัฐบาลจีนนะครับ Record High เลยนะสูงเป็นประวัติการมาอุดหนุนอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆก็ใครทำธุรกิจอยู่ใครทำอะไรอยู่ก็ไงก็ลองดูแล้วกันนะฮะว่าไปจับอะไรได้ก็ช่วงนี้ถ้ามีเงินรัฐบาลเทมาเนี่ยถ้า ถ้าเราไปอยู่ถูกจุดแล้วก็ได้อะไรพอสมควรนะครับอ่ะอันนี้คือจุดที่น่าสนใจ